คือของเรา
สูตรมันก็จะเป็นเป็นเป็นไส้กรอกเยอรมันแล้วก็ข้างข้างในเนี่ยก็มีพริกสอดไว้เพื่อให้มันมีรสชาติเป็นแบบไทยๆอะครับ
ว้าว
พี่ตั้มลองทานยังคะ
ทานแล้วครับทานมาหลายครั้งแล้วครับ
ทานทานทานแล้วก็ทานอีกได้ฮะเดี๋ยวจัดให้ใหม่ฮะ
แล้วฮะ ขอบขอบคุณหน้าแทงนะ <laughs> ได้มา
ตอนนี้เราก็จะกลับมาเป็นในส่วนของร้านอาหารโซนด้านบนกันบ้างนะคะเนอะบรรยากาศดูน่านั่งมากๆพี่ตั้มเนาะ
อืม น่านั่งมา
อืม
เห็นว่าพี่ตั้มเป็นขาประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่ไก่
มาบ่อยมากครับมาบ่อยครับมาบ่อย
ครับมาบ่อยครับมาบ่อยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
จนเจ้าของร้านหลับครับ
ครับเจ้าของรับหลับแล้วตื่นมายังเจอแล้วครับบางทีอะครับ
เห็นบอกว่าติดช่วงติดม็อบม็อบ
<laughs> ติด
เออ
ติดม็อบ
ม็อบใช่
ติดม็อบติดม็อบ
ใช่ไหมติดม็อบติดม็อบ
ตอนนั้นติดม็อบครับครับ
ข้างบนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่ง จะเป็นเบาะนั่งชิลๆนะครับแล้วก็นั่งคุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้ง
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่ะมาต่อ
ค่ะ
แล้วต่อ
อ่ะตรงนี้
ครับตรงนี้จากไส้กรอกลูกโดดแล้วเนี่ยฮะอันนี้คือหมูนิ่มผัดพริกไทยดำฮะ
ค่ะ อือ
หมูนิ่ม
คือหมู
หือ
หมูนิ่มเนี่ยคือเราต้อง
คุโรโบตะป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ คือคือหมูหมูตัวนี้เราต้องมาหมักหมักก่อนแล้วเวลาใส่พริกไทยเนี่ยจะมีทั้งพริกไทยดำแล้วก็เป็นพริกไทยสดใส่เข้าไปด้วยฮะ
อืม
รสชาติก็
อ่ะ
ไม่แพ้กันเดี๋ยว
หนูชิม
เอาเลยดีกว่าเพราะอันนี้เอ็นทานแล้วมาค่ะลองชิมดูดูซิว่าจะนิ่มจริงหรือเปล่า
เคย เคยลองชิมครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับไก่ชิมด้วยสิ
ได้ครับ
ไก่ยังผอมอยู่เชื่อพี่
อือหือ
นี่อืม อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะหมูนิ่มมากและได้รสชาติของพริกไทยดำพี่ตั้ม
อืม
คือเนี่ยค่ะเด็ดของเขาคือตรงเนี้ยค่ะคือกลิ่น
พริกไทย
พริกไทย
ตรงนี้เลยแบบเข้าเนื้อมาก
ใช่
ไหนลองลองทานก้อนนั้นให้พี่ดูหน่อย
มาก็สายวันนี้ปล่อยให้เราทำงานอยู่คนเดียว
<laughs>
อืม
ให้เรากินพริกไทยอีก <laughs> เราเล่นนะคะ
มันเป็นเรื่องปกตินะ
อืม
อ่า
ตัวนี้ครับ ขายดีมากๆเลยโดยเฉพาะต่างชาติชอบมาก
ครับ
แกงเขียวหวานไก่โรตีฮะครับเดี๋ยว
ค่ะ
ใช่
เชิญมีแป้งโรตี
อ่า
โอ้โห ขออนุญาตนะคะ
หนูชิมแทนพี่นะ
ครับ ครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
อ่าผม เสิร์ฟเลย
thank you
แหมเพิ่มน้ำหนักกันหน่อย
อืมโอ้โหเพิ่มไปเถอะตัวเท่าเมี่ยง
ครับ
ขอบคุณค่ะมาค่ะขออนุญาตตักนี้เลยด้วย
ครับเชิญ
อันนี้ก็จะเป็นแกงเขียวหวานซึ่ง
ครับ
อืม
เป็นไก่
ครับอันนี้แกงเขียวหวานนี่ทำสดนะฮะ
นะคะ อืม
ครับ
ไม่ใช่มีเฉพาะไก่นะมีเนื้อ
มีมีหมูมีเนื้อฮะครับ
หมูมีเนื้ออ่าสาม
อ๋อค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ไก่จะขายดีกว่าเพื่อนฮะเพราะคนไม่ทานเนื้อเยอะสมัยนี้
อย่างแล้ว ใช่ เพราะคนชอบไก่
ครับ
ไหนลองสิ
ครับ คนชอบไก่ครับต้องครับ
ครับ
ไก่อะไรเหรอคะ
<laughs> พี่ไก่ไง
อ๋อ
<laughs>
อร่อยมากค่ะอร่อยค่ะพี่ตั้มสมควรแล้วค่ะพี่ตั้มต้องชอบเพราะว่ามันจะเป็นรสชาติแบบกลมกล่อมเผ็ด
<laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม พี่สั่งกลับบ้านบ่อยมาก
อืม
ๆนะจ๊ะ
ใช่
อ๋อแป้งโรตีตรงนี้นี่คือเราสั่งกลับบ้านได้ด้วย
ได้สิ
ได้ครับแต่แต่อย่างว่า
อืม
กล่องเจาะไงกล่องเจาะ
ถ้าแต่ทานที่ร้านจะอร่อยกว่า
อ๋อ
ใช่แต่ทานที่ร้านจะอร่อยกว่า
เพราะมันจะกรอบๆไงฮะ
ค่ะ
ฮะ
เราไปถึงเราต้องไปไปแบบ ใส่กระทะแบบ เทฟลอนแล้วแบบนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วมันก็จะอร่อยเหมือนเดิม
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยอุ่นๆแต่มันจะนิ่งนิ่มนะคะ
ห้ามใส่ไมโครเวฟนะ ไมโครเวฟจะแข็ง
อ๋อเหรอ
<laughs> ซื้อเป็ดปักกิ่งกลับบ้าน
ค่ะ
วัน วันที่สั่งมาก็ไม่ได้รับประทานไง อีกวันหนึ่งนึกว่าเอาเป็ดไปอุ่นในไมโครเวฟ <laughs> หนังเป็ดแผ่นเท่านี้เหลือเท่านี้
อ๋อจริงเหรอ
<laughs> จริงๆ
จริงเหรอคะมันหดเหรอ
โอ้โห เสียดาย
ถ้าถ้าคนทานเลย
จริงๆ <laughs> เท่าคนทาน <laughs> พูดถึงเลยเนี่ย ไม่พูดถึงเป็ด
ไม่เป็นนะ
หนังเป็ดจะแผ่นเท่านี้ใช่ไหมพอใส่ไมโครเวฟปุ๊บ
อ๋อทำไมล่ะ
หด มันจะโหดเนี่ยโดนความร้อนแล้วหด
อ๋อเหรอคะ
มันมันมันออก
โอเค
อ๋อเราไปเปลี่ยนเรื่องกันดีกว่า
เราเป็นรู้กัน
มา มา
โอเค
อ่ะ อันต่อไป <laughs> อันนี้คืออะไร
ถัดมาค่ะจานนี้แล้วกันค่ะ อะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้คือต้มยำกุ้งครับ
โอ้
ครับ
ย
อืม
เนี่ยฮะ
สีสันดูน่ารับประทานนะคะ
อันนี้คือหนึ่งใน
โอ้ยแต่ละขอบคุณค่ะ
ครับโทษนะครับ
นี่เป็นท็อปสิบอาหารของโลกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะใช
ครับก็เลยต้
่
ใช่
องมีให้ฝรั่งเขาทานหน่อย
ใช่
อืม
อร่อยไหมจ๊ะ
อืม
อร่อยค่ะไม่เผ็ดมากแล้วก็กุ้งสดมากค่ะ
ครับ แล้วก็รายการต่อไปฮะตัวนี้เนี่ยคือ
อ่ะเอามานี่คืออะไรนะ
คือลาบ
อืม
ลาบทอดนะครับ
ลาบทอดหมู
ครับลาบหมูฮะ
อ่า ให้น้องแอนชิมอะไรให้หมด
ได้ค่ะ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วจะเรียกว่า
เอาพริก เอาพริกไปสองเม็ด
ถ้าถ้าของร้านเนี่ยจะเรียกว่าเห่าเห่าดงทอด
เฮาดง
เห่าดงทอด
เพราะว่ามันมันคล้ายๆกับลาบทอดนะแต่เราใช้เป็นซี่โครงซี่โครงอ่อนทำฮะ
อืมอืมไม่เป็นซี่โครง
พี่ลองทานเดี๋ยวอร่อย
อืม
ซี่โครงหมูอร่อยอร่อย
ไม่
อร่อยมาก
มาก
ไม่ใช่แหนมซี่โครงนะซี่โครง
เลย
แล้วหมัก
ธรรมดา
ซี่โครงหมูอ่อนฮะ
อืม
อืม ลองทานพี่ลองทาน
แปลกมากค่ะ
อืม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 
อืม
มันต้องหมักก่อน
อืม
อืม
ว้าว อร่อยไหม
อร่อยมากค่ะ
อ่า
เด็ดมาก
ที่ร้านนี่มีมีมี activity อะไรบ้าง แต่ละวันแต่ละวัน
ก็
อ่า มีดนตรี มี live band มีอะไรบ้าง
ดนตรีนี่เราจะมีวันพฤหัสนะฮะ
พฤหัส
ศุกร์
ศุกร์
แล้วก็เสาร์
เสาร์
ครับ ก็มีมีสไตล์แบบชิลๆเล่นฟังเพลงเบาๆอะฮะสนุกสนุกครับ
พฤหัสศุกร์เสาร์ ครับผม ผมก็มาร้องบ่อยนะครับ ร้องฟรีด้วย
ครับ
อ่า ก็จะมีที่จะแวะเวียนมาบ่อยๆ ที่ผมเจอก็มีคุณตุ๊กยานี
ๆอืม
คุณสิงโตนำโชค
อืม
คุณนีโน่
ครับคือนีโน่จะบ่อยสุดครับ
พร้อมภรรยานะฮะ
ครับ
แล้วก็สมสง คนอื่นนะมีใครบ้าง ที่ลูกเต็มเลยจิ๊บ
อ๋อจิ๊บก็มีมาบ้างฮะจิ๊บก็มาบางทีน้องว่านก็มาฮะ
ครับ ก็มาเยอะนะครับ พวกจริงๆก็
ครับ
นักร้องดาราก็มาเยอะ เพราะ
ครับ
ร้านนี้เหมาะสำหรับหลบมุมนะ
อ
ฮะ
ใช่ไหม
ื
ใช่ใช่
ม
ชิลๆนั่งสบายๆอาหารอร่อย
ใช่ ครับ
ติดได้ด้วย
<laughs> ใช่ เออใช่ใช่ใช่
จริงหรือเปล่า นี่
ผมผมมาเที่ยวในจ่ายปีละครั้งนะ
ฮะ
อืม
แล้วก็เมื่อกี้รายการสุดท้ายไม่ยังไม่ได้แนะนำ
ตั้มอะ
อ่านี่คือ
เนี่ยคือ
ค่ะ
อะไร
สตูลิ้นวัวครับซึ่งซึ่งสตูลิ้นวัวเนี่ยเออเอิญเออพี่กรณ์เราทำ
อืม อ๋ออันไม่ค่ะพิธีกรทานไม่ทานเนื้อไม่ได้ค่ะ
ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ฮะและอันนี้ส
อ่า เหมือนกัน
ขอโทษด้วยนะคะ
สตูลิ้นวัวอันนี้เนี่ย
เลย งั้นไก่ต้อง
ขอดูภาษี
เราได้เราได้รางวัลจาก
ทาน
Health and Cuisine ด้วยนะครับเรา
มีมี
เฮลครูซีหนังสือ
หนังสือครับเพราะเพราะ
ได้
อ๋อ
เรียก
ประกาศนียบัตรเลย
ครับได้รับรางวัลครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะปีที่ปีที่แล้ว
รางวัลอะไรครับ
อ๋อ
และรสอาหารนี้แนะนำอะครับตัวนี้ครับ
นะครับ อ่ะนี่คือลิ้นวัวจริงๆนะครับ
ใช่ครับมันมันใช้เวลาในการทำค่อนข้างยากนะเพราะว่าต้อง ต้องเอาลิ้นเนี่ยมา
วัวตัวนั้นก็พูดไม่ได้เลย
พูดไม่ได้มาเอออย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็ต้อง
โอ้ย
ลิ้นต้องต้องเอามาลอกมาลอกก่อนพอลอกพอลอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทอดกับเนย
เออ จริงๆเป็นอาหาร
นะฮะแล้วก็
อืม
ที่อร่อยมากนะผม
แล้วก็เอาแล้วก็มาต้องมามาอัดความดันให้มันเปื่อยก่อนแล้วเสร็จแล้วพวกน้ำพวกเนี้ยฮะจะเป็นพวกมีพวกมันมีหอมหัวใหญ่มีมะ
ผมชอบมาก อืม
มะเขือเทศเนี่ย
แต่จริงๆอะ
เราเราเรา
เค็มเข้มข้นมากอะ
เราทำให้มัน ละลายเข้าไปเป็นเป็นในส่วนของสสตูเลย แล้วเวลา
อืม
อืม
พอจะมีออเดอร์เข้ามาเนี่ยเราก็จะเอาของสดเนี่ยเอามาต้มอีกครั้งหนึ่งดังนั้นน้ำพวกนี้จะเป็นพวกน้ำ
อ๋อ
น้ำธรรมชาติหมดเลยฮะเคี่ยวครับ
น้ำที่มีการเคี่ยวแล้วโดย อย่างดีนะคะเพราะดู
ครับ
นิ่ง
สังเกตดูว่ามันจะมีความเปื่อยความ
ข้นมากอะข้นข้นเหมือนน้ำเกรวี่ที่แบบมันราดแบบในสเต็กอะไรเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะปกติสตูก็จะน้ำก็ใส
มันไงฮะ คือมันมันไอตัวมันฝรั่งเนี่ย
ๆค่ะ
พอมาต้มไปแล้วมันก็จะละลายเข้าไป
อืม
อืม
ครับนุ่มมาก
แบบว่าทานแล้วสนุกมากเพราะมีมันเยอะนะฮะ
เออ
เออ
เอาเข้าไป
หม่ำไหม
อืม
หนูหม่ำไหมไม่หม่ำ
<laughs> ไม่มามาหนูหนูมาไม่ได้
เอาละ
อืม
อืม
ครับ
หนึ่งสองสาม
ที่ว่าเด็ดๆเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ เอ๊ะนับยังไงเนี่ย
หนึ่ง
ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหกหกอย่างค่ะพี่ตั้ม
ครับ
หกเมนู
อืม เห็นบอกว่า
ทั้งร้านมีขายเท่านี้เหรอ
อุ้ยมีเยอะแยะครับก็ลองลองมาชิมดูได้ฮะแล้วก็น้ำเนี่ยน้ำมะนาวเลยเนี่ยก็ขอแนะนำนะครับเพราะว่าน้ำมะนาวเราเนี่ยคั้นสดๆเลยฮะ
มี
ใครมาใครก็ชอบ เป็นไงบ้างครับพี่
อืม บาดคอครับ
บาดคอครับ
สดชื่นมากๆค่ะ
อืม
หนูนี่ไปหลายแก้วแล้วเหมือนกันค่ะ
ครับ
ไก่ต้องบอกว่าถ้าเกิดจะมาร้านนี้มายังไงเบอร์โทรศัพท์จะจองอะไรยังไงเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ต้องจองแล้วครับเพราะว่าคนเยอะมาก
อ่า
ครับ เอ่อถ้าถ้ามานะครับเอาเบอร์โทรศัพท์ก่อนแล้วกันครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเราครับเบอร์ศูนย์สองหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับ
เอานึกว่าให้เบอร์ มือถือ
แล้วก็มีอีกเบอร์ฮะศูนย์แปดหกศูนย์หกหกแปดเจ็ดเจ็ดแปดครับ แล้วก็ร้านเราอยู่ตรงเชิงสะพานหัวช้างถ้าเผื่อมาจากทางฝั่งสยามนะฮะพอลงสะพานเสร็จชิดซ้ายเนี่ยแล้วก็ไปจอดจะเห็นจะเห็นเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปจะมีเอเวอร์กรีนเอเวอร์กรีนเพลส
อืม ครับ จอดได้
เป็น ครับแต่ว่าเสียค่าจอดประมาณชั่วโมงละยี่สิบบาทนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเผื่อมาจากทางอนุสาวรีย์เนี่ยให้กลับรถใต้สะพานหัวช้างนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยแล้วก็พอมีที่จอดรถบ้างครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืมเห็นว่ามีจอดหลังร้านได้ด้วย
เอาละ
ใช่ครับมา
นะคะ
ใช่อ่าวันนี้ขอบคุณไก่นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้เรานะครับวันนี้พี่กับน้องแอนสวัสดีขอบคุณนะคร
ครับผม ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ับ
ขอบคุณครับครับ
อิ่มท้องมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
Are you ready after work นะจ๊ะ
Ooh, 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 la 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 la, so we ooh, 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 la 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 la, so we ooh, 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 la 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 la, so we ooh, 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 la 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 la, so we ooh, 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 la.